ด่วน ระเบิดใหญ่ในป่าปราสาทตาควายแตก ฐานทัพเขมรถูกโจมตีเรื่องราวนี้กำลังเป็นกระแสที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางทั้งในสังคมไทยและนานาชาติ เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ใช่เพียงเหตุระเบิดธรรมดา แต่เป็นสัญญาณที่สะท้อนถึงความตึงเครียดทางการเมืองและการทหารระหว่างไทยกับกัมพูชาในพื้นที่ชายแดนที่อ่อนไหวมานานหลายทศวรรษ ปราสาทตาควายถือเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญ เนื่องจากตั้งอยู่ในพื้นที่ทับซ้อนทางพรมแดนการเกิดระเบิดครั้งใหญ่จนฐานทัพเขมรถูกโจมตีได้กลายเป็นจุดสนใจที่อาจเปลี่ยนแปลงทิศทางความมั่นคงในภูมิภาค ปราสาทตาควายมีความสำคัญทั้งเชิงประวัติศาสตร์และเชิงยุทธศาสตร์ เป็นพื้นที่ที่เคยเกิดข้อพิพาทระหว่างสองประเทศมานับครั้งไม่ถ้วน และมักถูกใช้เป็นฐานปฏิบัติการทางทหาร เนื่องจากพื้นที่มีป่าทึบและสภาพภูมิประเทศที่เหมาะสมต่อการซุ่มโจมตีและป้องกันตัว การที่เกิดเหตุระเบิดใหญ่ในครั้งนี้ สร้างความเสียหายต่อฐานทัพกัมพูชาอย่างรุนแรงรายงานระบุว่ามีคลังแสงและอาวุธถูกทำลาย เสียงระเบิดดังสนั่นไปไกลนับสิบกิโลเมตร จนชาวบ้านในพื้นที่ใกล้เคียงต่างพากันแตกตื่น สื่อท้องถิ่นและสื่อระดับนานาชาติรายงานตรงกันว่า เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ใช่อุบัติเหตุ แต่เป็นการโจมตีที่มีการวางแผนมาอย่างดี มีการคาดเดากันว่าฝ่ายที่ลงมืออาจเป็นกองกำลังไม่ทราบฝ่ายที่ต้องการสั่นคลอนเสถียรภาพของกัมพูชา หรือไม่ก็เป็นการปฏิบัติการลับที่เกี่ยวข้องกับความขัดแย้งด้านอำนาจในภูมิภาคผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงมองว่า การโจมตีครั้งนี้อาจเกี่ยวพันกับการถ่วงดุลอำนาจทางทหาร เนื่องจากกัมพูชาเพิ่งได้รับการสนับสนุนด้านอาวุธจากต่างชาติ และกำลังเสริมสร้างความแข็งแกร่งทางกองทัพ การระเบิดครั้งนี้ทำให้หลายฝ่ายจับตาไปที่ไทย เพราะตลอดหลายปีที่ผ่านมาไทยและกัมพูชามีข้อพิพาททางพรมแดนต่อเนื่อง โดยเฉพาะพื้นที่รอบปราสาทเก่าแก่หลายแห่ง ไม่ว่าจะเป็นปราสาทพระวิหารหรือปราสาทตาควายความไม่ลงรอยในอดีตยังคงฝังลึกอยู่ในความทรงจำของทั้งสองประเทศ นักวิเคราะห์มองว่าแม้รัฐบาลไทยจะยังไม่ได้ออกมาให้ความเห็นโดยตรง แต่การเกิดเหตุในพื้นที่ชายแดนใกล้เคียงอาจทำให้ไทยถูกโยงเข้าสู่สมรภูมิทางการเมืองโดยหลีกเลี่ยงไม่ได้ ชาวบ้านในพื้นที่เล่าว่าหลังเสียงระเบิดใหญ่ดังขึ้นมีควันไฟพวยพุ่งจากฐานทัพเขมรนานหลายชั่วโมง มีทหารจำนวนมากรีบเคลื่อนย้ายกำลังเข้ามาในพื้นที่เพื่อควบคุมสถานการณ์ขณะที่ชาวบ้านหลายครอบครัวต้องอพยพหนีออกจากพื้นที่เพื่อความปลอดภัย ความตื่นตระหนกครั้งนี้ยังสร้างผลกระทบต่อวิถีชีวิตของผู้คนริมชายแดนที่ต้องอยู่กับความไม่แน่นอน นักวิชาการด้านการเมืองระหว่างประเทศให้ความเห็นว่า เหตุการณ์ระเบิดครั้งนี้อาจกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้กัมพูชาออกมาเรียกร้องการสนับสนุนจากนานาชาติ หรืออาจใช้เป็นข้ออ้างเพื่อเพิ่มกำลังทหารตามแนวชายแดน ความเคลื่อนไหวเหล่านี้อาจสร้างแรงกดดันต่อไทยโดยตรงเพราะหากกัมพูชาเข้าใจว่าไทยมีส่วนเกี่ยวข้อง จะเกิดความตึงเครียดในทันทีขณะที่ไทยเองก็ต้องแสดงบทบาทเชิงรุกในการพิสูจน์ความบริสุทธิ์และรักษาความมั่นคงของตนเอง โลกภายนอกต่างให้ความสนใจต่อเหตุการณ์นี้อย่างมาก สื่ออังกฤษฝรั่งเศสและจีนต่างนำเสนอข่าวด้วยความกังวลเนื่องจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นภูมิภาคที่มีความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ ไม่เพียงแต่ในด้านทรัพยากรธรรมชาติ แต่ยังเป็นเส้นทางการค้าระหว่างประเทศ เหตุระเบิดในพื้นที่ชายแดนเช่นนี้อาจกระทบต่อความเชื่อมั่นและเสถียรภาพของภูมิภาคโดยรวม ในขณะเดียวกันสหรัฐอเมริกาและจีนที่มีบทบาทในภูมิภาคก็กำลังจับตาอย่างใกล้ชิด เพราะทั้งสองมหาอำนาจต่างมีผลประโยชน์เชิงยุทธศาสตร์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หากเหตุการณ์บานปลายจนกลายเป็นความขัดแย้งระหว่างรัฐมหาอำนาจ ก็อาจนำไปสู่การเผชิญหน้าทางการทหารในระดับที่ใหญ่กว่าเดิม สำหรับไทยการบริหารจัดการวิกฤตครั้งนี้ถือเป็นโจทย์ใหญ่ รัฐบาลต้องหาทางสื่อสารกับประชาชนเพื่อไม่ให้เกิดความตื่นตระหนก ขณะเดียวกันต้องสร้างความเข้าใจในระดับนานาชาติ เพื่อป้องกันไม่ให้ไทยถูกมองว่าเป็นคู่ขัดแย้งโดยตรงกับกัมพูชา นักวิเคราะห์บางรายมองว่าไทยควรใช้โอกาสนี้สร้างบทบาทการเป็นตัวกลางทางการทูต เพื่อเจรจาหาทางออกอย่างสันติเพราะหากความตึงเครียดบานปลายจนถึงขั้นเกิดสงคราม จะสร้างผลกระทบมหาศาลทั้งต่อเศรษฐกิจและความมั่นคงของภูมิภาค เหตุการณ์ครั้งนี้ยังสะท้อนให้เห็นถึงความเปราะบางของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แม้จะมีความร่วมมือในกรอบอาเซียน แต่เมื่อเกิดปัญหาความขัดแย้งชายแดนที่เกี่ยวพันกับอธิปไตยของชาติ การประสานงานกลับยังคงมีข้อจำกัดมาก หลายฝ่ายเรียกร้องให้อาเซียนเข้ามามีบทบาทมากขึ้นในการแก้ไขข้อพิพาทและลดความรุนแรง สุดท้ายเหตุการณ์ระเบิดใหญ่ในป่าปราสาทตาควายแตกและฐานทัพเขมรถูกโจมตีครั้งนี้ ได้กลายเป็นเรื่องราวที่สะท้อนถึงความซับซ้อนของภูมิรัฐศาสตร์ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไม่เพียงเป็นปัญหาของไทยและกัมพูชา แต่ยังเกี่ยวพันกับสมดุลอำนาจในระดับนานาชาติ โลกกำลังจับตามองว่าทั้งสองประเทศจะรับมืออย่างไร ไทยจะสามารถรักษาความมั่นคงและความเป็นกลางได้หรือไม่ และอนาคตของภูมิภาคนี้จะมุ่งไปในทิศทางใด